คุณเคยได้ยินเรื่องราวของตุ๊กตาต้องห้ามของคนมอญไหม ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีความเชื่อกันว่า ห้ามนำตุ๊กตาที่มีรูปร่างเหมือนคนเข้าบ้าน เพราะมันอาจจะเป็นที่สิงสู่ของวิญญาณเร่ร่อน และใครที่ขัดคำเตือนนี้ อาจจะต้องเผชิญกับสิ่งที่คาดไม่ถึง เรื่องราวนี้เริ่มจากตระกูลของยายแสง หญิงชราผู้ที่เป็นที่เคารพของชาวบ้าน แกเคยเล่าว่าเมื่อตอนเด็กๆ มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งนำตุ๊กตาไม้มาให้ครอบครัวของเธอ เพื่อเป็นของขวัญ พ่อแม่ของยายแสง แม้จะลังเล แต่ด้วยความเกรงใจ จึงรับตุ๊กตาตัวนี้ไว้ คืนแรกที่ตุ๊กตาตัวนั้นเข้าบ้าน มีเสียงหัวเราะแปลกๆดังขึ้น กลางดึกเป็นเสียงเด็กแต่เต็มไปด้วยความเย็นยะเยือก แม่ของยายแสงสะดุ้งตื่นขึ้นมา กลางดึกพบว่าตุ๊กตาถูกเคลื่อนย้ายจากหิ้งบูชาไปอยู่ตรงกลางบ้าน ในคืนต่อมาเสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นทั่วบ้าน ทั้งที่ทุกคนยังหลับอยู่ และเมื่อตื่นขึ้นมา ทุกคนก็พบรอยเท้าเล็กๆ เปื้อนดินเดินวนไปวนมาทั่วบ้าน แต่ไม่มีใครเข้าใจว่ามันมาจากไหน หลังจากนั้นไม่นาน สมาชิกในบ้านก็เริ่มล้มป่วยลงทีละคน บางคนฝันเห็นเด็กนั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียง บางคนฝันว่าเด็กคนหนึ่งพยายามเรียกให้ไปเล่นด้วยทุกคืน เสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเสียงของเด็กดังก้องอยู่ในความมืด จนวันหนึ่ง พระธุดงค์ที่เดินทางผ่านมา ได้เข้ามาพักในหมู่บ้าน และบังเอิญเห็นตุ๊กตาตัวนั้น พระจึงเอ่ยขึ้นว่า ตุ๊กตาตัวนี้ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดา แต่มีวิญญาณของเด็กที่ตายไปอย่างสงบ สิงอยู่ในนั้น พ่อของยายแสงตกใจ และรีบนำตุ๊กตาไปทิ้งที่แม่น้ำในทันที แต่ชาวบ้านเล่าว่าคืนวันนั้นเอง เสียงร้องไห้ของเด็กยังคงดังแว่วมาแต่ไกล เหมือนตุ๊กตาตัวนี้ยังไม่ได้จากไปไหนจริงๆ ตั้งแต่นั้นมาคนมอญจึงมีความเชื่อว่าห้ามนำตุ๊กตาที่มีลักษณะเป็นคนเข้าบ้าน เพราะอาจจะเป็นสิ่งที่สิงสู่ของวิญญาณ หรือเป็นของที่มีอาถรรพ์ หากนำเข้ามาจะนำพาความโชคร้ายและสิ่งไม่ดีสู่บ้าน และจนถึงทุกวันนี้ หากใครเดินทางไปยังหมู่บ้านมอญโบราณ แล้วพบตุ๊กตาถูกทิ้งไว้ตามทางเดิน อย่าได้เก็บมันกลับมาเด็ดขาด เพราะมันอาจจะกำลังรอคอยใครสักคนให้พามันกลับบ้านอีกครั้ง ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องสยองขวัญสุดหลอนจากเรา และอย่าลืมหากคุณเจอตุ๊กตาอยู่ข้างทาง กรุณาอย่าเก็บกลับมา เพราะฉะนั้นอาจจะมีสมาชิกเพิ่มเข้ามาในบ้านของคุณก็เป็นได้